ท่านผู้ชมครับวันนี้สภาชาวบ้านสัญจรนะครับได้พามาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมอยู่กับพันตำรวจโทชาญรามันอุดมนะครับ และวันนี้พี่ชาญจะพาเรามาเที่ยวสวนสัตว์
ฮะวันนี้เป็นจุดหนึ่ง
นะจุดหนึ่งของโครงการ
เป็นงานหนึ่งของศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายงานเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ ที่นี่เขาเรียกโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือสัตว์ที่ มีทั้งคนบริจาคเข้ามา
ครับ
ด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์
ฮะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงว่าเนื้อทรายเนี่ยมันเป็น สัตว์ประจำถิ่นของพื้นที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทราย
ครับ
ก็ทรงมีพระดำริว่า
ให้เพาะ
ให้เพาะเลี้ยงและขยายแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ธรรมชาติเพราะเมื่อก่อนนี้เนื้อทรายเนี่ยจะมีที่นี่เยอะมาก
เยอะมากในอดีต
ก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อโครงการห้วยทรายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ยังไงยังไงซะเราก็ต้องอนุรักษ์เขาเอาไว้ให้ได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก่อนจะไปดูเนื้อทรายเนี่ยที่นี่มีสัตว์หลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดมากเลยครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่คือกวางป่า
ครับ
กวางป่านี่มายังไงฮะหมายถึงว่าเขาอยู่ในเขตนี้อยู่แล้ว
อันนี้ก็งาน เป็นงานเพาะเลี้ยงของงานเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าก็เลี้ยงเพื่อสาธิตให้เห็น
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็
แล้วก็ พอขยายพันธุ์ได้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สู่ธรรมชาติในเวอร์ชันรุ่นลูกของเขา
อ๋อครับโครงการนี้มีมาพร้อมๆกับโครงการอื่นๆในห้วยทราย
ฮะจะเกิดไล่ๆกันตรงนี้สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงปล่อย ทรงนำลูกเนื้อทรายตัวขนาดเล็กมาเมื่อปี 2534
34
ฮะ
ปัจจุบันนี้มีเนื้อทรายอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับที่เนี่ย
ก็มีหลายตัวฮะมีเป็นหลักร้อย
เป็นหลักร้อยเลยเหรอครับ
ฮะเป็นหลายตรงนี้จะมี
อ๋อ
เป็นทำเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งในเชิงศึกษาของพี่น้องประชาชนแล้วก็เยาวชน ที่ต้องการมาพักผ่อนโดยมาเยี่ยมชมคล้ายๆเขาดินแต่ของเรานั้นไม่มากเยอะเหมือนขนาดนั้น
อ๋อครับ คล้ายๆ ครับ ไม่เยอะคือเราไม่ได้เป็นสวนสัตว์โดยตรงครับ
ใช่ใช่
ก็แค่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการเท่านั้นเอง
ฮะ สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วก็มาศึกษาหาความรู้
ครับ
ทำนองนั้นแล้วก็เข้าเยี่ยมชมฟรีเราเปิดตลอด
เอาละครับถ้าหากว่าท่านผ่านมาทางเพชรบุรีนะครับก็แวะมาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ได้นะครับ
ครับ
ที่นี่จะมีสวนสัตว์ให้เด็กๆได้ชมนะครับและท่านเองก็ได้มาศึกษาด้วยนะครับก็มีสัตว์หลากหลายชนิดครับที่สำคัญคือที่นี่ฟรี
ครับ ครับ
นะครับมาเยี่ยมชมได้
ไม่ต้องเสียค่าเยี่ยมชม
แล้วไอ้หลักการที่จะเลี้ยงเพาะพันธุ์เนี่ยนะฮะ ทำยังไงถึงจะให้สัตว์เนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวมันเองฮะ
คือในที่นี่เราอย่างที่เดี๋ยวเราจะเห็นเนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ที่ขยายรุ่นลูกของเขาในเขาตะปูนเนี่ยมีพื้นที่อยู่ เราก็จะทำกรงล้อมเขาไว้อีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะไปสู่ที่ชาวบ้าน
ครับ
พอรุ่นลูกของเขาเนี่ยเราก็ไปปล่อยไปเหมือนกึ่งธรรมชาติ
อืม
แต่ก็ยังนำอาหารไปวางไว้เป็นจุดๆเพราะนั้นจะเปลี่ยวจะไม่ค่อยคุ้นกับคน
แต่ให้เขาหาเอง
ให้เขาหากินเองส่วนหนึ่งแต่ว่าพื้นที่ของเรายังไม่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่เป็นอาหารธรรมชาติมากมายเราก็จำเป็นจะต้อง
อ๋อ ครับ หาไป
มีอาหารเสริม
ให้เขาหน่อย
ไปวางไปเป็นจุดๆพอเขา ได้มากินเพื่อนั่นพอเขาเห็นคนในกลุ่มนี้เขาจะหนี
เขาให้แตกกระเจิงไปเลย
เราก็จะเอากลุ่มนี้ ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
กลุ่มรุ่นลูกของเขาที่เปียวแล้วก็สามารถ เหมือนฝึกเขาอะ
ครับ
ว่าอยู่ป่าต้องอย่างนี้หาอาหารกินเองได้อะไรให้หลบภัยได้
ต้องช่วยตัวเอง ก็อย่างสมมติกวางป่าพวกนี้ฮะพวกนี้ถ้าเราไปปล่อยนี่คือเอาตัวรอดไม่ได้แล้ว
ฮะเขาเห็นคนนี่จะเดินมาหา เพราะเขามีความคุ้น
อ๋อดูมีเด็กๆเอาอาหารมาให้อะไรมาให้นะฮะแย่งกันใหญ่เลย
ใช่ใช่ฮะ เขาจะคุ้น
ถ้าอย่างนี้ยจะหากินเองไม่ได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะมีคนเข้ามาป้อนเข้ามาดูแลอยู่
ใช่ ฮะ ใช่
ก็เหมือนเนื้อทรายนี่ถ้าเป็นตัวพ่อตัวแม่พันธุ์
ฮะ
ก็จะช่วยตัวเองไม่ได้ถ้าปล่อยคืนธรรมชาติ
ฮะ เขาไม่สามารถหาอาหารกินเองได้
อ๋อก็เอาไว้แค่เพาะพันธุ์ลูกพอลูกออกมานี่ก็คือเราจะไม่ยุ่งกับเขา
ตามหลักวิชาการ ไปปล่อยในชั้นที่สอง
อ๋อ
ของพื้นที่ตรงนี้เราจะมีกรงฮะไม่ได้ออกไปสู่ข้างนอกเขาก็จะอยู่ในป่าธรรมชาติ
ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ อืม
พอมีอะไรอย่างเขาทับภูรังกาที่สมเด็จ พระบรมราชินีนาถต้องมีรับสั่งให้ปล่อย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไก่ฟ้าเป็นเนื้อทราย
อือฮึ
ก็ส่วนหนึ่งก็จะไปจากที่นี่แล้วก็จากที่หลายๆอย่างของกรม
อ๋อ ครับ
อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยจะเป็นผู้ดูแล
อืม อ๋อแล้วอย่างที่นี่เนี่ยใครดูแลฮะเป็นของ
อันนี้เป็นส่วนของกรมอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช แต่ก็ขึ้นอยู่กับเป็นหน่วยงานหน่วยหนึ่งใน26หน่วยงานที่ร่วมทำงานกับศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทราย
อืม ในโครงการ อืม
แต่เฮดก็คือ กรมสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะมีหัวหน้างานพอดีวันนี้ท่านไม่อยู่
กรม อ๋อครับ
ครับ
นี่ผมยังแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งอยากจะถามนิดหนึ่งเลยว่าทำไมในโครงการของ ในหลวงเราเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลยเนี่ยจะไม่มีคำว่ากรมกองหรืออะไรเลย
อันนี้เป็นพระ อัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนว่าอย่ายึดติดกับหน่วยงาน
ครับ
ฉะนั้นถ้าพี่สังเกตพอรถเลี้ยวเข้ามาเนี่ย
ครับ
ของศูนย์ศึกษานี่จะใช้คำว่างาน
ฮะส่วนใหญ่จะเป็นงาน
เช่น ฮะตรงนี้งานเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ อ่า
งานป่าไม้
ครับ
งานพัฒนาที่ดิน
ครับ
งานเกษตรผสมผสาน
จะใช้คำว่างานหมดเลย
งานนำหน้าพระองค์ไม่ได้จะติดกับถ้าเขาเป็นกรมกองนี่ก็เหมือนยึดอยู่กับ
ครับ เดี๋ยวก็จะมาติดกับ
หน่วยงานตรงนั้น
หน่วยงานเดี๋ยวก็มาติด
ฉะนั้นตรงนี้เปรียบเหมือนว่าไม่มีพระเอกทุกคนมีพระเอกเป็นพระเอกหมด
อืม
อย่างผมเป็นข้าราชการตำรวจมีหน้าที่ในการที่ติดต่อประสานงานและทำงานกับประชาชน
ครับ
โดยร่วมกับพี่ต่างๆของกรมกองต่างๆที่มาร่วมงานพอเช้ามาก็พูดคุยกัน งานไหนจะเข้าก่อนอย่างงานน้ำก็ต้องงานชลประทาน
อืม ครับ
ไปเป็นเฮดก่อน
อืม
งานดินก็งานพัฒนาที่ดิน
ครับ
งานต้นไม้ก็งานป่าไม้
ก็เรียกได้ว่าเราเป็นตัวประสาน
ตัวประสาน
เป็นตัวประสานครับอ่ะถ้างั้นเราไปดูเนื้อทรายกันอยู่ทางฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับเชิญครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กรงเนื้อทรายแล้วนะครับ ด้านหลังจะเห็นนะครับเนื้อทรายกำลังจ้องเลยนี่ถ้ามีอาหารนี่เขาคงจะกรูกันเข้ามานะครับนี่คือส่วนที่เอาตัวรอดไม่เป็นแล้ว
เข้ามา ใช่ครับ
ส่วนนี้
ส่วนนี้
ใช่ไหมครับ
ครับ
และอย่างลูกนี่ประมาณสักต้องกี่เดือนฮะถึงจะเอาไปปล่อยคืนธรรมชาติให้เขาเอาตัวรอด
ก็ตามหลักการก็น่าจะ หลายเดือนนะพี่ จนฝ่าเขาจะแข็งแรง
จนกว่าจะหาอาหารเองได้แต่ในช่วงนั้นก็คือเราก็
ใช่
ไม่ต้องอนุบาลให้พ่อแม่เขา
พ่อแม่เขาเลี้ยงแล้วก็เรามีอาหารเสริมให้เขา
อ๋อ
บ้าง
ก็คือถ้าเราเข้าไปเนี่ยลูกตื่นแต่แม่กับพ่อนี่ไม่ตื่นแล้ว
นะ
เพราะคุ้นเคยแล้ว
ครับ
อ๋อครับที่นี่มีสัตว์ทั้งหมดอยู่กี่ชนิดนะฮะโดยรวม
ถ้านั้นมีประมาณ โดยรวมๆ69 ชนิด69 ชนิดที่ว่า
ก็มีทั้งไก่ฟ้าพญาลอมีทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับ
ใช่ฮะประเภทต่างๆมีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ประเภท
ครับ
เนื้อทรายกวางแล้วก็ไก่ป่าประเภทต่างๆ
อืม
พวกนก
นกจะเยอะใช่ไหมฮะ
ครับใช่นกแล้วก็ชะนี นี่ชะนีอยู่อีกด้านหนึ่ง
อ๋อก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับและอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
ครับ
คนที่มาเที่ยวเนี่ย ผมอยากให้ลองประชาสัมพันธ์ดูฮะว่านักท่องเที่ยว
ก็ยินดีครับเพราะว่าในพื้นที่นี้คนจะมาพักผ่อนเพราะเราอยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมาหัวหินชะอำถ้าท่านนำบุตรหลานมาแล้วก็มีเวลามาช่วง
ครับ
เสาร์อาทิตย์
ครับ
ท่านสามารถกลับมาเพชรเกษมเส้นเก่า
ครับ
เลี้ยวเข้ามาแยกห้วยสายใต้
ฮะ
ตรงเข้ามาประมาณ3 กิโลจากเพชรเกษมเส้นเก่าจากบายพาสไปปราณบุรีก็ประมาณ2 กิโล
ครับ
ก็จะมาเจองานเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทราย
อืม ครับ
ท่านสามารถพาบุตรหลานหรือตัวท่านเองมาเยี่ยมชมไม่ต้องเสียสตังค์
ก็เข้ามาถือว่าหนึ่งเข้ามาไม่เสียสตางค์
ครับ
แล้วก็มาก็ยังได้ช่วยกันเลี้ยงสัตว์พวกนี้ด้วยนะครับ
ได้รับความรู้กลับไป
ได้รับความรู้กลับไปแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการคืนสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติด้วยนะครับและนี่นอกเหนือจาก
ครับ
ตรงนี้นี่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเยอะไหมฮะกี่
มี เจ้าหน้าที่ในส่วนรับผิดชอบก็เป็น10นะ
ทั้งโครงการเลยเนี่ยพี่ทั้งหมดกี่หมื่นไร่
ตรงส่วนที่จาก 22,627 ไร่เรามาจัดทำศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายประมาณ10,000 ไร่
หมื่นไร่นะ
10,000 ไร่แต่ว่าเป็นพื้นที่ป่านะเป็นที่ป่าพื้นที่ราบนี่ประมาณสัก
อ๋อ
ไม่ถึง 3,000 ไร่ เป็นพื้นที่ภูเขาภาพรวมๆประมาณ 10,000ไร่
อืม และการดูแลทั่วถึงนะฮะ
ก็
เจ้าหน้าที่เรา
เราเป็นศูนย์เปิดฉะนั้นมันก็มีบ้างที่ประชาชนที่เข้ามาลักลอบตัดไม้อะไรเพราะเราไม่มีรั้วรอบขอบชิด
อ๋อ
เราก็มีเจ้าที่คอยวิ่งดูทำความเข้าใจกับเขา
ครับก็คือจะมีหน่วยงานหลักจริงๆเนี่ยก็คือเป็นตำรวจชายแดนแต่ไอ้ตำรวจตระเวนชายแดน
อะไรต่ออะไร ฮะแล้วเราก็ งานศูนย์ศึกษาเนี่ยงานมันจะมีงานศึกษาทดลองวิจัย
ครับ
เมื่อศึกษาทดลองวิจัยสำเร็จแล้วเช่นดินน้ำป่าพืชต่างๆที่สำเร็จงานขยายผล ในชั้นที่2ก็จะขยายไปสู่ประชาชน รอบๆศูนย์ ฉะนั้นเรารับผิดชอบงานขยายผลในพื้นที่ของศูนย์ศึกษาเนี่ย4ตำบลมีตำบลชะอำตำบลไร่ใหม่พัฒนาตำบลสัมพยาแล้วก็
อืม สี่ตำบลครับ ครับ
ตำบลไร่ สัมพยา อีกตำบลหนึ่ง
ครับ
ภาพรวมๆเนี่ยประมาณ29หมู่บ้านในพื้นที่4ตำบล นั้นเราทำงานเหมือน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ย
ครับ
โดยพระองค์ท่านว่างานขยายผลของศูนย์ให้ไปที่ประชาชนที่เขาสนใจและสมัครใจเราก็ไปช่วยเหลือแนะนำในเรื่องของวิชาการในเรื่องของคำปรึกษาหารือในเรื่องของปัจจัยการผลิต
อือหือ ครับ
เราจะมีการเปิดอบรมทั้งหลักสูตรการประมงหลักสูตรการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ
อืม เพื่อจะได้ให้ความรู้
เลี้ยงวัวครับแล้วก็หลักสูตรทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เราเปิดทุกปี
ครับ
พอเขาอบรมส่วนหนึ่งก็ได้รับปัจจัยการผลิต
ครับ
กลับไปเช่นพันธุ์ไก่พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พันธุ์ต้นไม้
อืม อ่า ครับ
และนักวิชาการร่วมกับทีมขยายผลก็ไปเยี่ยมเยียนไปแนะนำพอมีปัญหาเราก็มาแก้ปัญหาให้เขา
ครับ มาแก้ปัญหาฮะ
ในลักษณะนี้เปรียบเหมือนเป็นรูปอำเภอกับจังหวัด
ก็เหมือน ครับ
แต่ทำงานอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
เอาละครับคือท้ายสุดนี้เนี่ยผมอยากจะให้พี่ชาญเนี่ยช่วย เหมือนกับเราจะเรียกว่าเผยแพร่โครงการก็ได้นะครับคือเชิญชวนให้คนมาที่นี่นะครับตั้งแต่เส้นทางการเดินทางนะครับแล้วก็มีโครงการสำคัญสำคัญอะไรที่ควรจะ มาเยี่ยมชมกันครับเชิญครับ
ครับ ครับก็ในนามของศูนย์ศึกษาพัฒนาวิสัยซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน6ศูนย์ศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้มีพระดำริให้จัดตั้งที่ ตำบลสัมพยาอำเภอชะอำแห่งนี้นะครับ เราเป็นศูนย์เปิดฉะนั้นนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมศูนย์ในลักษณะของมาเป็นหมู่คณะเป็นเชิงเดี่ยวเป็นครอบครัวเรายินดีเพราะเราอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ200 กว่ากิโล
ครับ
นะฮะในการมาเป็นรูปคณะก็มีหนังสือมาถึงผู้อำนวยการ
ครับ
นะฮะแล้วก็ท่านจะมาดูในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน
ครับ
ในเรื่องของพันไม้พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ในเรื่องของทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว
ครับ
เลี้ยงไก่
ครับ
นะครับมาเยี่ยมชมแล้วก็ได้ความรู้กลับไป
และได้ความรู้กลับไป ขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับที่ติดต่อ
ที่ติดต่อของศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายที่งานประชาสัมพันธ์นะครับ 032 593 253 ถ้าเป็นเบอร์แฟกซ์ก็ 032 593 252 เรายินดีรับเป็นศูนย์เปิดท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับแล้วถ้าหากว่ามีจิตอาสาที่ต้องการรวมกลุ่มคนเข้ามาเพื่อสร้างประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับทางโครงการ เราก็ยินดีที่จะ
ครับ เรายินดีอย่างเช่นในเรื่องของการปลูกป่าเป็นกิจกรรมปลูกป่าแต่เรามีข้อแม้ว่าในการทำกิจกรรมปลูกป่าเนี่ยขอให้ท่านทำเรื่องมาในช่วงของต้นฝนก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาเพราะว่าเราเป็นพื้นที่อับฝนถ้าปลูกในหน้าแล้ง
รับใช่ไหมครับ ครับ มันก็จะ
พันไม้ก็จะตายเราจะเสียเวลาตรงนั้น
พันไม้ก็จะตาย ครับ
เพียงแต่ท่านทำหนังสือว่าจะร่วมกิจกรรมในเรื่องการทำฝายคันดินกั้นน้ำในการปลูกป่าในการส่งเสริม
ครับ
ฟื้นฟูสภาพป่าเรายินดีครับ
ครับ ครับเอาละครับจิตอาสาทุกคนนะครับที่มีใจรักธรรมชาติต้องการจะอนุรักษ์ดินน้ำป่านะครับก็สามารถจะติดต่อมาได้ที่พันตำรวจโทชาญ รามันอุดมนะครับที่ศูนย์แห่งนี้
ครับ
นะครับคือติดต่อมาแล้วเนี่ยก็ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคม3 เดือนนี้
ครับถ้าจะมาทำกิจกรรมปลูกป่าปลูกหญ้าแฝก
เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ
ครับเพราะเป็นหน้าฝน
เรามาช่วยกันครับถือว่า ถ้าหากว่าท่านรวมคนจิตอาสามาช่วยที่นี่แล้วเนี่ยก็เท่ากับท่านก็ได้ทดแทนคุณของแผ่นดินด้วยนะครับเพราะทำให้แผ่นดินของพ่อหลวงเราเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์เป็นที่พึ่งพาของสัตว์ป่าและลูกหลานเราไปในอนาคตด้วย
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพันตำรวจโทชาญรามันอุดมมากนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้กับรายละเอียดของเราในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ก็ คงได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนอีกเพราะว่ายังไม่หมดเลย
ครับยินดีครับ
นะครับยังมีอีกมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับ วันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ครับสำหรับช่วงนี้ครับ